ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าคนที่กำลังคบกำลังคุยกับเราอยู่เนี่ยเขาคิดในเรื่องของการแต่งงานกับเราไหมนะคะ อ่าเป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะอาจจะเหมาะกับคนโสดมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เราอาจจะมาลองดูว่าเอ๊ะ เขาอ่ะคุยกับเรามาสักพักหรือคบกับเราเนี่ย เขาคิดในเรื่องการแต่งงานไหมนะคะ เรามาลองดูเนาะเป็นไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามเรียงตามลำดับเลยนะคะ ให้ทุกท่านตั้งสมาธิแล้วก็นึกถึงคนที่เรากำลังคุยอยู่กำลังดีลอยู่นะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นต้องการที่จะแบบแต่งงานกับเราบ้างไหมในฐานะที่แบบคบกันมาสักพักนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading หรือเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้ บางเหตุการณ์จะเกิดหรือบางเหตุการณ์จะไม่เกิดก็ได้ หรือบางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ vice versa ก็คือเป็นการสลับกันก็ได้นะคะเนาะตรงนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนาน เรามาดูกันสิคะว่าคนที่กำลังคบกำลังคุยอยู่กับเรานี้เขาเคยคิดที่จะแต่งงานกับเราไหมหรืออยากแต่งงานกับเราไหมนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดตามหมายเลขนะคะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามถ้าเกิดมีเสียงดังรบกวนต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องแมวเขาวิ่งซนแล้วก็จะมีแบบ เล่นถุงพลาสติกอะไรบ้างนะคะอาจจะมีเสียงดังเล็ดลอดเข้ามายังไงต้องขออภัยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกองที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวสองกับสามเราเก็บไว้ก่อน มาดูสิคะว่าคนที่กำลังคบกำลังคุยกับเราเนี่ย เขาคิดในเรื่องการแต่งงานกับเราบ้างไหมนะคะ หรือเขาไม่คิดอะไรเลย หรือเขาคุยไปแค่แบบแก้เหงาไปวันๆอะไรเงี้ยค่ะ เราลองมาดูกันเนาะ เปิดกองที่หนึ่งก่อน ก่อนอื่นต้องขออนุญาตในการเปิดไพ่ทั้งหมดสิบสองใบนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ สิบสองใบ ดูซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไง Five of Swords หมายความว่า ที่ผ่านมาใครบางคนไม่คุณก็เขาอ่ะอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบว่าปกปิดกันอยู่นะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยนะคะ บางครั้งคุณอาจจะคิดว่าเราจะไปต่อดีไหมกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหนื่อยมากเลย มันเหมือนกับเราต้องไปแย่งอะไรกับใคร หรือต้องไปต่อสู้อะไรกับใคร เหนื่อยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณอาจจะคบกับคนทางไกลนะ ต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ ตอนนี้เนาะ แล้วก็ตัวของเขาเองค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต ทำอะไรต้องมีแบบแผนตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่รักอิสระคนคนนั้นนะคะ รักอิสระไม่รักการผูกมัด ถ้าจะคุยกับเขาคือแสดงสถานะเป็นฟงเป็นแฟนนี่ไม่ได้เลย ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทนะได้ แต่ถ้าบอกเป็นฟงเป็นแฟนเนี่ยยังไม่ได้นะคนคนนี้นะคะ แล้วก็ ก้าวไม้เท้าบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการสื่อสาร เช่นคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือคุณอาจจะสื่อสารกันแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ มันก็เป็นไปได้นะคะ อ่า The Lover ขึ้นหมายความว่าตัวของคุณเองอาจจะดีลกับคนที่เกิดธาตุลมก็ได้มิถุนตุลกุมนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็มันเป็นความรักที่คาราคาซังนะคะ หรือเป็นความรักที่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรก หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วที่มาดีลกับเรานะคะ King of Cup คนคนนี้เป็นคนที่พูดจาดี ดูดี แล้วก็ทำให้ทุกคนมองว่าเขาเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่แบบสวยงามนะ เนี่ยสร้างภาพตัวเองได้ดีนะ คนคนนี้นะคะ สี่เหรียญหมายความว่า ไม่ตัวของคุณก็ตัวของเขาเป็นคนที่คิดมากในเรื่องของความรัก ถ้ามีความรักทีไรเขาจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง แล้วก็คอยจับผิดตลอดเวลานะคะ เก้าดาบที่ผ่านมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะมีใครสักคนอาจจะคิดว่าอยากจะถอยแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนว่ามันไม่ก้าวหน้าหรือบางทีมันอาจจะมองว่า มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนหรือทำให้เราเห็นว่าเขาต้องการที่จะไปต่อกับเรานะคะ อ่ะโทษทีค่ะ แล้วก็ Seven of Swords อย่างที่บอกว่าไม่คุณก็เขาอ่ะมีความลับที่ปิดบังกันอยู่ แล้วก็ทำอะไรลับหลังกันอยู่นะตอนนี้ หรือบางคนแฟนเก่ากลับมาก็กลับไปคุยกับคนเก่าก็ได้ตรงนี้นะคะ Page of Cup คนคนนี้เป็นคนที่แบบฉลาดนะ เก่งนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เป็นการสลับกันอย่างที่บอกนะ ฉลาดเก่งวิเคราะห์เก่งในสถานการณ์ต่างๆ ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องความรักเขาสามารถเคลียร์ได้นะ เขาดูจุดอ่อนจุดแข็งได้หมดเลยว่าคนคนนี้เป็นแบบไหนนะคะ เหมือนคนที่แบบว่าอ่านคนออกนะคะ คุณรักกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาเป็นรอบก็ได้นะคะ The Sun ขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าความรักนะมันก็สดใสนะ มันก็ดูดีแล้วก็มีการพูดคุยกันตลอดเนาะ ในเรื่องของอ่า อนาคตร่วมกัน แต่ยังไม่มีแบบคำว่า เราจะต้องได้แต่งงานกันหรือเปล่า หรือเขาคิดอยากแต่งงานกันหรือเปล่า Five of Cup ไม่คุณก็เขาอ่ะ มีอดีตและความหลังที่เจ็บปวดในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของความรักเนาะ ก็เลยยังไม่มีใครที่แบบ ต้องพูดในเรื่องของความรัก เรามาดูสิคะว่าแล้วจริงๆแล้วในใจเขาน่ะคิดในเรื่องของการแต่งงานกับเราบ้างไหม ขอไพ่ทั้งหมดสามใบนะคะ การสรุปเนาะ อย่างที่บอกว่า ของเราเป็นคลิปสั้นๆนะ จะไม่ยาวจะไม่ยืดเยื้อ อ่าคำถามออกมาแบบไหนก็ต้องตอบแบบนั้นนะคะหนึ่งสองสาม เขาคิดอยากแต่งงานกับเราไหมโอ้โหบอกไว้เลยนะคะว่า เขาต้องการที่อยากจะให้เราเป็นชีวิตคู่แต่เป็นชีวิตคู่ที่อยู่ในจินตนาการนะคะเข้าใจความหมายไหมคะว่าเป็นชีวิตคู่ที่อยู่ในจินตนาการคือตัวของเขาเองนะอาจจะมีใครสักคนมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะคุยกับเราแค่แบบว่า อ่าอาจจะเป็นให้เราเป็นกำลังใจเขาก็ได้หรือบางทีอาจจะมองว่ารักเราแหละแต่ไม่สามารถที่จะแบบ ใช้ชีวิตหรือแต่งงานกับเราได้เพราะว่าเขามีภาระและพันธะ บางคนอาจจะมีภรรยาหรือมีสามีอยู่แล้วแต่ที่อาจจะมาถูกตาต้องใจกับเราถามว่าเขาอยากแต่งงานกับเราไหมเขาอยากแต่งแต่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะคนคนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวหรือตัวของคุณเองก็ได้นะมันเป็นการสลับกันได้อย่างที่บอกแหละมันไม่ได้ตรงกับเขาทีเดียวเนาะตรงนี้นะคะ กาแฟออกไปโทษทีค่ะกาแฟออกมานะคะอันนี้ก็เป็นของกองที่หนึ่งนะอยากแต่งแต่ว่าไม่อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะกาแฟออกมาลูก ต่อมามาดูคนที่เลือกกองที่สองกันบ้างนะคะกองที่สองเป็นไงบ้างเอ่ย ใครเลือกกองที่สองเนาะ มาดูสิคะว่าคนที่กำลังคบกำลังคุยกับเราเนี่ยเขาอ่ะคิดอยากจะแต่งงานกับเราบ้างไหมนะคะ ก่อนอื่นต้องดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนนะว่าเป็นยังไงนะคะขอเปิดไพ่ทั้งหมดสิบสองใบถ้ารำคาญน้องแมวยังไงต้องขออภัยนะคะเพราะว่าน้องอ่ะซนแล้วก็ กลางวันเขาจะนอนเต็มที่พอกลางคืนก็ซนวิ่งอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วเขาคิดที่จะแบบอยากแต่งงานกับเราไหม คุณเจอรักซ้อนนะคะบอกไว้เลยว่าคนคนนี้มีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณมีเจ้าของแล้ว คนคนนี้มีความรักให้แก่อีกคนนึงแล้วก็มีให้กับคุณนะคะคนคนนี้นะคะเป็นรักซ้อนนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วนะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราเนี่ย ขึ้นมาเป็นสามไม้เท้าเหมือนเดิมอย่างที่บอกว่าเขาตัดสินใจไม่ได้หรอกว่าเขาจะอยู่กับใครพูดง่ายๆก็คือว่าคบกับใครก็รักทุกคนอยากแต่งงานกับทุกคนตลอดนะคะ Queen of Swords ตัวของคุณเองคิดว่าถ้าความรักครั้งนี้มันไม่ชัดเจนนะคุณพร้อมจะตัดนะเพราะคุณนะทำใจมาหลายครั้งแล้วในความรักความสัมพันธ์คุณทราบมาดีนะว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบมีเราแค่คนเดียวเขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีการคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดนะคุณอยากจะเคลียร์ในความรักความรู้สึกที่เจ็บปวดนะแล้วก็บางครั้งอ่ะคุณปล่อยไปแล้วอ่ะคุณไม่อยากจะคิดว่าเขาอ่ะ จะต้องกลับมา แต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมานะคะ The Strength คุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไปไปกลับกลับคุณให้อภัยเขาตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ็บปวดมากี่ครั้งแล้วล่ะ ยังให้อภัยเขาอย่างเงี้ยนะคะ The Empress เห็นไหมว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีภรรยาอาจจะมีสามีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มีครอบครัวที่สมบูรณ์เห็นไหมคะสิบถ้วยนะคะ เขามีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้ว อาจจะมีบุตรแล้วด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ King of Pentacles นะคะ บอกไว้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นนะ เวลาจะทำอะไรโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ เขาจะซีเรียสในเรื่องของการงานมากนะคะ ตรงนี้นะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเขาเคยบอกหรือเคยพูดกับเรานะคะว่า เขาไม่ค่อยได้ซีเรียสหรอกว่าเขาจะมีคู่หรือไม่มีคู่เขาอยู่ยังไงก็ได้นะคะ อืมนะคะเขาเคยเขาอาจจะเคยพูดกับเรา ต้องขออภัยนะน้องวิ่งโคมคามโคมคามเลยนะคะ แล้วก็ห้าเหรียญหมายความว่าคนคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ บางครั้งน่ะเขาอาจจะแบบไม่แน่นอนในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ Page of Wands หมายความว่าหนึ่งไม้เท้า คุณต้องการหาคำตอบ คุณต้องการที่แบบว่าจะถามเขาตรงๆว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเอายังไง จะไปต่อไหม หรือเคยคิดที่จะแต่งงานกับเราบ้างไหม คุณรอคำตอบนะตอนนี้นะคะ Seven of Swords เจ็ดดาบเนี่ยหมายความว่าอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลนะ บางครั้งใครทำอะไรผิดหรือว่าซุกใครไว้นะ ก็จะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้แหละนะคะ คุณรักกับคนทางไกลเนาะ คนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอายุต่างอำเภอต่างจังหวัดนะกลางการศึกษาเนาะตรงนี้นะคะ เนี่ยคุณเดียวคนต่างชาตินะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าแล้วเขาคิดที่จะแบบอยากจะแต่งงานกับเราบ้างไหมอ่ะนะคะ เรามาหาคำตอบแค่ว่าอยากแต่งงานกับเราบ้างไหมแค่นั้นเอง ขอสามใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม เขาคิดที่อยากจะแต่งงานกับเราบ้างไหมนะ บอกไว้เลยว่าเขาเคยผิดหวังเรื่องการแต่งงานมาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเพิ่งหย่าร้างหรืออาจจะแบบ เพิ่งห่างจากคนรักมานะคะ ตรงนี้เนาะ ตัวของเขาเองยังไม่คิดเรื่องการแต่งงาน เขายังไม่มั่นคงเห็นไหมคะ The Fool นะคะ เขายังไม่มั่นคงนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศีตุลก็ได้นะตอนนี้นะ แล้วก็ตัวของเขาเองกำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาควรจะเป็นโสดดี หรือควรที่จะมีคู่กับการที่เขาคุยกับเรานะเขาอาจจะคุยเราแบบเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังไม่คิดในเรื่องการแต่งงานนะคะ อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครอย่างที่บอกนะคะ เนี่ย The Fool คือการไม่ผูกมัดกันเป็นอิสระนะคะ อืม เนาะ อ่ะ ต่อมามาดูกองที่สามกันค่ะ โอ้ย เด็กๆเล่นกันเสียงดังเลย กองที่สามนะคะ มาดูนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง แล้วก็เขาคิดอยากจะแต่งงานกับเราไหม ขอสิบสองใบนะคะ กองที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นน้ำหวานออกไปโน่นเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง คุณกำลังเป็นตัวเลือกของใครหรือเปล่าตอนนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นการสลับกันได้นะ อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจคนสองคน งานสองงานของสองสิ่งนะคะ โอ้ยตายแล้ว วิ่งไปทางโน้นเลยไม่ต้องมาเล่นนี่ อ่า น้องแมวมันซนนะคะ ไอ้พวกไอ้เจ้า น้ำส้มวันนี้ดื้อมากเลย น้ำส้มกับน้ำหวาน น้ำหวานออกไปเลย ออกไป ออกไปก่อนนอน เออ ไปเล่นตรงนู้นเลยนะคะ มันเป็นการชั่งใจอยู่นะว่าเนี่ย คนสองคนงานสองงานเข้ามาพร้อมกันกำลังศึกษาอยู่ว่า เออ เราจะเอายังไงดีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดเหมือนกัน เขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดเหมือนกันนะคะ ตัวของคุณและตัวของเขาเองอาจจะผ่านในเรื่องของการเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาแล้ว ถ้าไม่คุณก็เขาอาจจะเพิ่งอกหักแล้วมาเจอกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์รักซ้อนนะคะ แล้วก็คุณอาจจะดีลคนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนอย่างที่บอกต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ อาจจะมีในเรื่องความรู้สึกดีๆมาให้กันตลอดนะที่ผ่านมานะคะ หนึ่งดาบหมายความว่าคุณเป็นคนตรงนะ หรือเขาคนนั้นเป็นคนตรงก็ได้ เวลาที่จะพูดอะไรนะคะ หรือเวลาจะทำอะไรนะ ขอให้มีหลักฐานนะคะ ยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ แปดดาบหมายความว่าคุณอาจจะบล็อกกันไปนะ ช่วงนี้อาจจะบล็อกกันไปหรือไม่ได้ติดต่อกันนะคะ แต่ถามว่าจะมีการกลับมาไหม มีการกลับมาแน่นอนนะคะ สี่ดาบหมายความว่าตัวของเขาเองอ่ะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลียร์ไม่ลงนะ แล้วก็เขาเป็นคนค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับชีวิตมาก เพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรจะเป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ แปดไม้เท้ามันเหนื่อยเหลือเกินในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณรู้นะว่าตัวของเขาเองอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องของการมีครอบครัวหรือการที่แบบมีใครสักคนนะคะ แต่คุณก็รอนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งเหรียญนะคะ ราชาถือเหรียญหมายความว่า ตัวของเขาคนนี้ ถึงแม้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาก็ตามนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะ แล้วก็เป็นคนที่เวลารักใครรักจริงถึงแม้จะเขาเป็นคนขี้อายก็ตามนะ ตรงนี้นะคะ คุณเจอความสัมพันธ์ในแบบความสัมพันธ์รักซ้อนอย่างที่บอกว่ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาพัวพันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ กับเขาอ่ะมัน อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเกิดรอยร้าวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ใครสักคนอาจจะเผลอใจก็ได้ แล้วไปสานสัมพันธ์กับอีกคนนะคะ แล้วก็คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดธาตุลมด้วยก็ได้นะ มิถุนตุลกุมก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ และมันเป็นความรักที่แบบถูกตาต้องใจ เป็นความรักที่แบบมันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ไพ่ใบต่อมานะ สี่เหรียญนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณไม่ปล่อยเขานะคะ ไม่ปล่อยยังไง ไม่ปล่อยทางกาย ไม่ปล่อยทางใจนะคะ นะ ตรงนี้มันต้องเป็นวัฏจักรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดเนาะ ถามว่าตัวของเขาเองอ่ะอยากจะแต่งงานกับเราบ้างไหม หรือมีอะไรที่เขาอยากบอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาสรุปสิคะว่า ตัวของเขาเองอ่ะอยากแต่งงานกับเราไหม โอ้โห ขึ้นคู่เลย บอกไว้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักใครและรักจริงนะ ปรารถนาในเรื่องความรักสูงมากเลยนะ แล้วก็ถามว่าเขาอยากจะแต่งงานกับเราไหม สามเหรียญหมายความว่าตัวของเขาเองนะอยากนะ แต่มันอาจจะมีอุปสรรค อุปสรรคในเรื่องของการเงิน และอุปสรรคในเรื่องของความคิดนะของเขาแล้วก็หกถ้วยหมายความว่าถ้าคุณบล็อกกันไปหรือคุณไม่ได้คุยกันมาสักพักจะมีการกลับมาคืนดีกันนะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่าตรงนี้นะคะ ก็ต้องดูดีๆเนาะตรงนี้ ถามว่าเขาอยากแต่งมาเขาอยากแต่งงานกับเรานะ แต่เขามีอุปสรรค เช่นในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องการทำงานก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ คนที่เลือกกองที่สาม แค่ดูคำตอบแค่ว่าเขาอะอยากแต่งงานกับเรา เขายังอยากแต่งงานกับเราแหละนะคะ ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็น Pick a Card ทั้งหมดทั้งสามกองนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับใครเนาะ อย่างว่าแหละ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ จะให้ตรงกับทุกคนทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวเนาะนะคะ ต้องขออภัยนะ มีเสียงดังรบกวน มีเสียงน้องแมววิ่งผ่านตุบตับตุบตับเลยนะคะ ก็หนวกหูไปบ้างเนาะบางทีนะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษเนาะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นดวง อ่า Pick a Card นะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณนะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็สัญญาว่าจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า คนที่กำลังดิวอยู่เนี่ยเขาก็อยากจะสร้างครอบครัวกับเราเนาะตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในเรื่องความรักนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ